นี่คือจุดเริ่มต้นการขึ้นฟาดในกีฬาเทคบอลและเป็นครั้งแรกที่นักกีฬาเทคบอลไทยได้เปิดตัวต่อชาวโลก ในศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศเยอรมนีในปี สองพันยี่สิบสอง ในฐานะทีมน้องใหม่ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่ทันทีที่นักเทคบอลไทยกระโดดขึ้นฟาดทุกสายตาต่างจับจ้องว่านี่มันคืออะไร โอ้ my god ในครั้งนั้นนะครับถือว่าเป็นข้อถกเถียงอย่างมากในการกระโดดขึ้นฟาดของทีมเทคบอลไทย ซึ่งในครั้งนั้นไทยเองแม้จะฟาดได้แต่ก็ยังทำผลงานได้ดีที่สุดเพียงแค่รอบ แปด คนสุดท้าย จนทำให้การแข่งขันรายการต่อมาในศึกดูไบเอเชียนเทคบอลทัวร์ สองพันยี่สิบสาม ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ฟีเทคหรือสมาพันธ์เทคบอลโลกได้ระบุในกติกาชัดเจนว่าสามารถขึ้นฟาดได้โดยไม่ผิดกติกา และนั่นเองเป็นจุดเริ่มต้นของทีมเทคบอลไทยในการคว้าแชมป์ในเวทีนานาชาติได้เป็นครั้งแรกโดยการคว้า สอง แชมป์กับ สอง รองแชมป์ และก็ไม่พลาดกวาดแชมป์ทุกสนามที่ลงแข่งขัน และทำให้ไทยเองกลายเป็นทีมที่แฟนๆต่างรอคอย ที่จะได้เห็นลีลาการเล่นที่เร้าใจต่างจากชาติอื่น แม้จะมีหลายๆชาตินะครับพยายามที่จะกระโดดฟาดแต่ก็ยังไม่เฉียบขาดเท่าทีมชาติไทย ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยที่ในอนาคตไทยเราเองก็จะสามารถเปิดรับต่างชาติมาเล่นเทคบอลแบบไทยสไตล์ คุณผู้ชมดูแล้วคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันครับ